โปรดทราบ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้า ในเขตและนอกเขตเลือกตั้ง ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 แต่ไม่ได้ไปลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้า ในเขตและนอกเขตเลือกตั้งในวันดังกล่าว และรวมถึง ผู้ที่ไม่ได้ไปลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ท่านต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้า ได้ใน 2 ช่องทาง ดังนี้ 1. แจ้งผ่านเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง www.dopa.go.th 2. แจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งผู้ที่ไม่ได้ไปลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 พฤษภาคม และระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 พฤษภาคม 2566 นี้ อย่าลืมกันนะครับ กกต. สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย